สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพักทำความรู้จักเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขต มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย เป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในวัดชูจิตธรรมาราม ซึ่งเป็นวิทยาเขตแรกที่แยกออกมาจากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยค่ะ ซึ่งได้จัดการศึกษาอยู่ในระดับอุดมศึกษาหรือหลักสูตรศาสนบัณฑิตค่ะ ปัจจุบันในระดับปริญญาตรีมีการเรียนการสอน สาม สาขาวิชาคือ สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ สาขาวิชาการปกครอง และสาขาปรัชญาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ คุณสมบัตินะคะสำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า และมีคุณสมบัติตามทางมหาลัยกำหนดไว้ค่ะสำหรับสวัสดิการนักศึกษานะคะ มีทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ มีหอพักนักศึกษาสำหรับบรรพชิตและคฤหัสถ์มีทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาผู้ที่ขาดโอกาสเรียนดีกิจกรรมเด่นด้วยค่ะ
สำหรับคณะศึกษาศาสตร์หรือ Education for Teaching English นะครับครับสำหรับในคณะของพวกเรานะครับก็จะมีหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตระยะเวลาทั้งหมด สี่ ปี ซึ่งจะเน้นย้ำให้นักศึกษานะครับมีจิตวิญญาณความเป็นครูนะครับได้ฝึกประสบการณ์ในการสอนทั้งปลูกฝังให้นักศึกษานั้นนะครับได้มีคุณธรรมและจริยธรรมในความเป็นครูอย่างดี ทั้งมีการสื่อสารและมีความสามารถในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบหรือในด้านของ four skill นะครับทำให้นักศึกษาครับมีความเชี่ยวชาญในภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีด้วยนะครับผมครับสำหรับอาชีพที่จบการศึกษาแล้วนะครับผมก็จะสามารถไปประกอบอาชีพได้ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สามารถเป็นพระธรรมทูตได้ สอง เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม เป็นล่ามนักแปลภาษาได้ สี่ เป็นมัคคุเทศก์ ห้า ประกอบอาชีพส่วนตัวที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษครับผม
สำหรับคณะสังคมสาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครองครับ มีหลักสูตร สี่ ปี จะเน้นให้นักศึกษาเข้าใจกฎหมายทั่วไปและการบริหารของรูปแบบการปกครองทั้งในประเทศและนอกประเทศนะครับ จะทำให้นักศึกษาเข้าใจระบบการปกครองได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อาชีพหลังจบการศึกษานะครับ ก็จะเป็นราชการในหน่วยงานต่างๆนะครับ แล้วก็บุคลากรในสังคมอาชีพที่เกี่ยวกับรัฐนะครับ
สำหรับสาขาศาสนาและปรัชญา มีเนื้อหาที่กว้างขวางนะครับ และเป็นเนื้อหาที่มีหลักสูตรทั้งหมดเป็นระยะเวลาทั้งหมด สี่ ปีนะครับ วิชาปรัชญาเป็นวิชาที่มีเนื้อหากว้างขวาง เพราะเป็นต้นตอแห่งสรรพวิชา วิชาการหรือศาสตร์ต่างๆล้วนแล้วแต่มีปรัชญาเป็นหลักทั้งนั้นนะครับ ความรู้ย่อมคู่คุณธรรมฉันใด ปรัชญาย่อมไปตามศาสนาฉันนั้นนะครับ อาชีพหลังจากจบการศึกษาแล้วที่สามารถไปประกอบอาชีพได้นะครับ หนึ่ง อาชีพพนักงานธนาคาร สอง อาชีพข้าราชการนะครับ และ สาม มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองนะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ สอง แปด สี่ แปด หนึ่ง อาจารย์พระมหาไพจิตรอุตตมธรรมโมด็อกเตอร์ หรือ เฟซบุ๊ก มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย และสามารถกรอกใบสมัครออนไลน์ได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลย